พ่อแม่ที่ดีต้องทำดีให้ลูกเห็น พ่อแม่ที่ดีสร้างความดีให้กับลูก ทำถูกให้กับหลาน พ่อแม่ที่ดีรักลูกให้ถูกวิธี ทำความดีให้ลูกดู อันนี้กรรมฐานทั้งหมดไม่ใช่นอกกรรมฐานเลย พ่อแม่ที่ไม่มีกรรมฐาน ไม่มีศีล สมาธิ ปัญญาแล้ว จะสร้างแต่ความไม่ดีให้กับลูก ทำไม่ถูกไว้กับหลาน แถมรักลูกไม่ถูกวิธี ทำความไม่ดีให้ลูกดู ยกตัวอย่างให้เห็น เช่น พ่อแม่ทะเลาะกันให้ลูกเห็น ให้ลูกฟัง พ่อก็ดื่มเหล้าให้ลูกเห็น แม่ก็เล่นการพนันให้ลูกดู พ่อแม่รบราฆ่าฟันกัน ทะเลาะกัน ลูกก็เห็นกำหนดจดจำ เป็นกฎแห่งกรรมใช่หรือไม่ ท่านทั้งหลายเอ๋ย ฟังแล้วคิดสักหน่อย ไม่ใช่พูดให้ท่านมีความรู้ ที่บรรยายธรรมานี้ ถ้าโยมปฏิบัติจิตได้ จะเห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ พ่อมีสติ แม่มีสติสัมปชัญญะ ลูกดีทุกคน ไม่ทำแบบเสียให้ลูกดู รักวัวให้ผูก รักลูกต้องตี รักมีต้องค้า รักหน้าต้องคิด รักมิตรต้องเตือนกัน รักวัวต้องผูกไว้ เดี๋ยวมันจะหาย จะเสียดายมัน ทำความดีต้องให้เสมอต้นเสมอปลาย พระธรรมสิงหบุราจารย์